แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกำนันหยา ดรสิทธิชัยกาเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊วะ ทำพิธีเปิดป้อมตำรวจชุมชน โดยมีพันตำรวจเอกเบนวงเครือ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยเป็นประธานค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา พันตำรวจเอกเบนวงเครือ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย ประธานในพิธี เปิดป้อมตำรวจชุมชนตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศมนตรีตำบลแม่จั๊วะ คณะผู้บริหาร กต.ตำรวจอำเภอเด่นชัย ผู้อำนวยการสถานีอนามัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่จั๊วะ คณะครู และประชาชนเข้าร่วมพิธีทำบุญและเปิดป้ายตำรวจชุมชนตำบลแม่จั๊วะ เพื่อเป็นจุดตรวจหน่วยบริการประชาชน ดูแลทุกสุขประชาชน ด้วยความห่วงใยในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อำนวยความสะดวกสบายให้ประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปมาในพื้นที่ตำบลแม่จั๊วะค่ะ โดยพันตำรวจเอกเบนวงเครือ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย ประธานในพิธีได้กล่าวพบปะผู้นำในพื้นที่และประชาชน ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่กำนัน ดรสิทธิชัยกัจเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊วะ เพื่อแสดงว่าเป็นผู้เสียสละทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์แก่สถานีตำรวจภูธรเด่นชัย พร้อมกันนี้ได้ลงนามเพื่อทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันภายใต้โครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ จุดตรวจหน่วยบริการประชาชนตำบลแม่จั๊วะค่ะ ดรสิทธิชัยกาเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊วะกล่าวว่า ได้ระดมทุนทรัพย์เพื่อจัดสร้างป้อมตำรวจขึ้นมา ด้วยปรึกษาท่านผู้กำกับสถานีตำรวจอำเภอเด่นชัย ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านร่วมกันจัดทำผ้าป่าสามัคคีทั้งตำบล รวมถึงผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ภาครัฐ ภาคเอกชน พ่อค้าแม่ค้าประชาชน ร่วมสมทบวัสดุอุปกรณ์และระดมเงินช่วยกันสร้างป้อมตำรวจชุมชนตำบลแม่จั๊วะให้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ประชุมระดับตำบลและหมู่บ้าน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านผู้กำกับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่จั๊วะท่านประธานกตตรท่านด้วยทั้งหมดนะครับที่
ละสิ่งที่นะครับหรือที่ของเอกชนแห่งนี้นะครับจริงๆ
มาเป็นประธานแล้วก็ร่วมเป็นเกียรตินะครับใน เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ร่วมแม่จั๊วะนะครับหรือว่าหน่วยบริการประชาชนแม่จั๊วะนะครับหรือตำรวจชุมชนแม่จั๊วะนะครับหรือว่าจุดตรวจแม่จั๊วะเนี่ยนะครับ